โอเคครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะฮะกับช่อง EXTRACT Story นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปดูข้อมูลเกี่ยวกับการคืนชีพเจ้าช้างแมมมอธนะฮะซึ่งเป็นข่าวดังเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับผมฮะก็เจ้าช้างแมมมอธเนี่ยนะครับเป็นสัตว์สูญพันธุ์ไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ปีนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับเพราะว่าการคืนชีพเจ้าสัตว์ดึกดำบรรพ์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนนะครับมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยพยายามจะคืนชีพให้กับมันตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับแต่ต่างบอกกันว่าเออมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะคืนชีพ สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ปีได้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ย ไปพบกับเรื่องราวนะครับว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่ช้างแมมมอธเนี่ยจะกลับมามีชีวิตอยู่บนปีปัจจุบันของเราได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นในช่วงปี สองพันสิบเก้า กันก่อนเลยนะครับผมนะฮะก็ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับก็มีนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นนะครับหวังคืนชีพเจ้าช้างแมมมอธเนี่ยนะครับหลังจากทดลองกับเซลล์ลูกแมมมอธอายุ สองหมื่นแปดพัน ปีนะครับนักวิทยาศาสตร์คนนี้เขาชื่อว่าอากิระ อิริทานินะครับผมวัย เก้าสิบ ปีนะครับเขาได้พยายามคืนชีพเจ้าช้างแมมมอธเนี่ย มาตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับจากที่เป้าหมายของเขาเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีวันเป็นจริง แต่ตอนนี้เขามีความหวังขึ้นมาอีกครั้งนะฮะ หลังจากที่เขาพบซากลูกแมมมอธเพศเมียนะครับที่ใต้ผิวดินที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งแถบไซบีเรียเมื่อปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมานะฮะ ก่อนจะตั้งชื่อให้กับมันว่ายูกะ ความหวังอันลิบหลีเนี่ยดูเหมือนจะมีแสงมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่เลยครับ เนื่องจากเซลล์ของยูกะเนี่ยอาจไม่ได้แข็งแรงสมบูรณ์ตามกาลเวลานะครับแล้วก็ไม่เคยทำการทดลองเนี่ยในเซลล์ไข่ของช้างแต่อย่างใด หลังผ่านมาสองปีนะครับเราก็ยังไม่ได้ข่าวคราวครับว่า นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นเนี่ย สามารถทำสำเร็จหรือไม่นะครับผมนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีข่าวใหม่ขึ้นมาครับ เกี่ยวกับเรื่องของการคืนชีพเจ้าช้างแมมมอธ เป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะครับสัญชาติมะกันนะครับชื่อบริษัทว่า Colossal Colossal เนี่ยเป็นบริษัทด้านชีววิทยาและพันธุศาสตร์ก่อตั้งโดยเบนแลม เบนแลมเนี่ยเป็นผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีและซอฟต์แวร์นะฮะและอีกคนหนึ่งก็คือจอร์จเชอร์ลันเขาเป็นศาสตราจารย์ด้านพันธุศาสตร์จาก Harvard Medical School พวกเขาเนี่ยทุ่มเงินกว่า ห้าร้อย ล้านบาทหรือราวๆ สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยเพื่อที่จะคืนชีพเจ้าช้างแมมมอธขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะฮะ และวิธีที่นักวิทยาศาสตร์จะสามารถคืนชีพเจ้าช้างแมมมอธได้เนี่ยนะฮะก็คือการสร้างตัวอ่อน ลูกผสมจากช้างปัจจุบันแล้วก็ช้างแมมมอธเนี่ยด้วยการใส่ ดี เอ็น เอ ของช้างแมมมอธเข้าไปนะฮะที่สกัดได้จากช้างแมมมอธที่ถูกฝังใต้น้ำแข็งเข้าไปในจีโนมของช้างเอเชีย จากนั้นเนี่ยเขาจะนำตัวอ่อนมาฝังในช้างอุ้มบุญนะครับหรืออาจจะเป็นมดลูกที่สังเคราะห์ขึ้นมา และถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนเนี่ยนะฮะเรามีโอกาสที่จะเห็นช้างลูกผสมสายพันธุ์แมมมอธเนี่ยในอีกหกปีข้างหน้านะครับผมซึ่งเป็นเวลาที่ไม่นานเลยใช่ไหมครับ ด้านเบนแลมยังกล่าวอีกว่าเป้าหมายของโปรเจกต์เขาเนี่ยไม่ใช่แค่การนำ Mammoth กลับคืนสู่ภูมิภาคอาร์กติกเท่านั้นนะครับ แต่อาจจะช่วยฟื้นฟูความเสื่อมโทรมของขั้วโลกเหนือได้อีกด้วยนะฮะจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์บางส่วนเนี่ยมองว่าการคืนชีพเจ้าช้างแมมมอธเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากอยู่ดีครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เกินจริงไปหน่อยนะฮะถึงแม้ว่าจะคืนชีพได้จริงแล้วเนี่ยเจ้าช้างแมมมอธเนี่ยจะมีชีวิตรอดในสภาพอากาศปัจจุบันได้อย่างไร สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณผู้ชมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ เราอาจจะได้เห็นหรือไม่ได้เห็นเจ้าสัตว์ดึกดำบรรพ์นี้ก็ได้นะครับ แต่อย่าเพิ่งหมดหวังไปครับ ผมว่าเราอาจจะเดินหน้าเข้าสู่เทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้ามากกว่านี้ ห้า เท่าหรือ สิบ เท่าก็ได้ในอนาคตนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับ ผมขอขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็โปรดอ่า subscribe ให้กับช่อง EXTRACT Story ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับผม ขอบคุณครับ